สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์สพฐระดับประถมศึกษารอบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำถามข้อที่ สิบสี่ ตั้งโปรแกรมให้หุ่นยนต์ โอ บี อี ซี เคลื่อนที่ได้ สาม ทิศทางตามตัวอย่าง ในช่องหกเหลี่ยมช่องใดช่องหนึ่งก็เคลื่อนที่ได้ สาม ทิศทางนะ บน เฉียงมาทางขวามือหรือลงมาทางด้านนี้ จุดต่างๆเคลื่อนที่ได้ สาม ทิศทาง จากรูปหมายถึงรูปนี้ จงหาว่าหุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่จาก A ไป B ได้ทั้งหมดกี่เส้นทาง โดยไม่ผ่านช่องแรงเงาวันนี้ และไม่ออกนอกบริเวณ คลิปแนะนำนะการนับที่คล้ายกันนะคลิปหมายเลข หนึ่งเจ็ดหกสาม กระต่ายกับเต่า นะแต่เป็นการเดินในช่องตารางสี่เหลี่ยมนะ หรือนะถ้าอยากเดินเร็วขึ้นก็ไปดูเต่านินจา นะอ่ะมาทำโจทย์ข้อนี้กัน หุ่นยนต์นะ เข้าไปอยู่ที่ช่อง A ทำได้หนึ่งวิธี จากช่องสีเหลืองนะมาช่องสีเขียวทำได้หนึ่งวิธีก็คือ หนึ่งลูกศรนะเคลื่อนที่ขึ้นด้านบน จากสีเหลืองตัวนี้มาข้างล่างนะก็เคลื่อนที่ได้หนึ่งวิธีโดยใช้ทิศทางลูกศรนั่นนี่ จากช่องสีเขียวมาช่องสีฟ้าก็ทำได้หนึ่งวิธีนะเพราะว่าเคลื่อนที่ได้แบบเดียวเห็นไหมลูกศรชี้ขึ้น ก็เรียกว่าเดินทางขึ้นเหนือก็แล้วกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันจากช่องนี้มาช่องนี้ก็ทำได้หนึ่งวิธี จากช่องสีเขียวมาช่องนี้ ทำได้หนึ่งวิธีก็คือเดินทะแยงแบบนี้ จากตัวนี้มาตัวนี้ก็ทำได้หนึ่งวิธี เดินทะแยงแบบนี้นะ เพราะในคลิปที่แนะนำข้างต้นนะตัวเลขที่ปรากฏในช่องพวกนี้ก็คือ จำนวนวิธีที่หุ่นยนต์จะ เข้ามายืนในตำแหน่งนี้ หุ่นยนต์เข้ามายืนตำแหน่งนี้ทำได้หนึ่งวิธี หุ่นยนต์เข้ามายืนตำแหน่งสีเขียวทำได้หนึ่งวิธี มายืนตำแหน่งสีฟ้าช่องนี้ทำได้หนึ่งวิธี นะงั้นตัวเลขที่ปรากฏในช่องพวกนี้คือจำนวนวิธีที่หุ่นยนต์นะจะมาจากช่องสีเหลืองและมายืนที่ตำแหน่งนี้ ช่องสีชมพูนะเลขสามมาจากไหนนะมาจากการเคลื่อนที่ได้สามแบบก็คือยืนอยู่ที่นี่แล้วเดินเฉียงลงมา ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเดินเฉียงขึ้นไปหรือยืนอยู่ตรงนี้เดินขึ้นเหนือ เลขสามมาจากหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง นะ ก็เน้นอีกทีนะคลิปที่แนะนำข้างต้นนะกระต่ายกับเต่าหรือเต่านินจานั่นนะ จะใช้หลักคิดแบบนี้นะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ เลขห้ามาจากไหนนะมาจากนะหนึ่งบวกหนึ่งบวกสาม นะ เพราะว่าพอเรายืนตำแหน่งนี้เนี่ยเดินขึ้น ทำได้หนึ่งวิธียืนตำแหน่งนี้ก็เฉียงมาที่นี่ตำแหน่งนี้ก็มาที่นี่ได้ มันผลรวมของวิธีก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกสาม ทำนองเดียวกันนะเลขห้าตัวนี้มาจากไหนบอก จากตัวนี้เดินขึ้นมาจากตัวนี้เฉียงมาที่นี่หรือจากตำแหน่งนี้เฉียงลงมา เพราะการจะมายืนตำแหน่งนี้เนี่ยเนี่ยจำนวนวิธีที่ทำได้มีห้าวิธี สีม่วงเนี่ยเลขเจ็ดมาจากไหนมาจากหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าหลักคิดแบบเดียวกันเลยจากนี่ลงมาจากนี่เฉียงขึ้นไปจากช่องนะ สีเหลืองอันนี้เดินขึ้นไปนะ มาเลขเจ็ดมาจากหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าแบบเดียวกันเลยนะ เลขแปดก็มาจากหนึ่งบวกเจ็ดตรงนี้ไม่มีเพราะว่าห้ามออกนอกบริเวณ นะ มองว่าสมมาตรก็ได้นะนี่เส้นทะแยงเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เลขแปดตัวนี้มาจากเจ็ด บวกหนึ่งแต่นะ นี่เดินลงมานี่ทะแยงขึ้นไป ต่อไปนะบวกเลขเยอะขึ้นนะสอบจริงก็บวกเลขให้ถูกต้องและเร็วขึ้นก็แล้วกันนะ ในทำนองเดียวกันนะ สิบสามมาจากไหนมาจากห้าบวกสามบวกห้า ยี่สิบห้ามาจากไหนมาจากเจ็ดบวกห้าบวกสิบสาม สี่สิบมาจากไหนมาจากแปดบวกเจ็ดบวกยี่สิบห้า สี่สิบแปดมาจากไหนมาจากสองช่องนี้นะเพราะว่านอกบริเวณนี้ไม่มี นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะจะบวกใหม่ก็ได้หรืออ้างสมมาตรก็ได้ ช่องสีเขียวนะหกสิบห้า นะ มาจากสี่สิบบวกยี่สิบห้า เห็นไหมไม่ผ่านเราไม่นับ จากข้างล่างขึ้นมาไม่ได้เพราะห้ามไว้นะ นะเพราะเน้นตัวเลขอะสี่สิบบวกยี่สิบห้าบวกศูนย์ก็คือ ช่องนี้ขึ้นมาไม่ได้เพราะห้ามผ่าน นะตัวนี้ก็เหมือนกันอ้างสมมาตรเลยก็แล้วกันสำหรับโจทย์ข้อนี้นะ ในทำนองเดียวกันอีกแล้วก็บวกเลขอย่างเดียวนะอย่าให้ผิดก็แล้วกันนะ ถ้ามั่นใจในเหตุผลเรื่องสมมาตรก็คิดด้านล่างอันเดียวนะ หกสิบห้า สี่สิบ สี่สิบแปดบวกได้หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามบวกสี่แปดได้สองศูนย์หนึ่ง สามสี่แปด หนึ่งห้าสาม สองศูนย์หนึ่งบวกกันได้เจ็ดศูนย์สอง จนกระทั่งมาถึงช่องนี้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด มันมั่นใจได้เลยว่า หุ่นยนต์เคลื่อนที่จากช่อง A นะโดยไม่ผ่านช่องแรงเงา และไม่ออกนอกบริเวณ นะมาถึงช่อง B ทำได้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด วิธี พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ